นี่ครับข้าวผัดกะเพราไข่ดาวครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตรงข้างโลตัสครับ ตรงเครื่องซักผ้าครับ ตรงข้ามเซเว่นซอย75ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับเห็นไหมข้าว นี่ นี่ข้าวผัดกะเพรา ยอด ร้านพี่เขาครับร้านป้าเขาขายข้าวผัดกะเพราอร่อยอร่อยนะครับ นี่ ตรงข้ามเซเว่น ซอย75เข้ามาตรงเครื่องซักผ้าครับ ตรงข้ามข้างๆโลตัสเล็ก นี่ครับอ๋อ สุดยอดข้าว ดูไข่ครับ ไข่พริก อร่อยอร่อยครับไข่มา อร่อยครับ อร่อยข้าวผัดกะเพรา ยอดยอด นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผัดกะเพรา อยากให้เห็น อร่อยอร่อยนะครับ ตักเข้าไปผัดกะเพราเต็มจานเลยครับ พร้อมไข่มะตอย ยอด มีพริกด้วยครับ
ข้อสอบยากข้อสอบยากก็ด่าเขาข้อสอบยากคือความจำเป็น ข้อสอบง่ายก็ด่าเขา
สุดยอดอร่อยอร่อย
โง่เป็นครู
นี่ครับ
ก็วิชาเอกอังกฤษเอาข้อสอบคิวเกรดมาสอบ
ก็ไม่ง่ายหรอ ที่คนเรียนธรรมศาสตร์ก็ไม่ได้หรอ มันต้องเคยสอบมาแล้วอ่ะ
นี่ครับข้าวผัดกะเพราไข่ดาวครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตรงข้างโลตัสครับ ตรงเครื่องซักผ้าครับ ตรงข้ามเซเว่นซอย75ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับเห็นไหมข้าว นี่ นี่ข้าวผัดกะเพรา ยอด ร้านพี่เขาครับ ร้านป้าเขาขายข้าวผัดกะเพราอร่อยอร่อยนะครับ นี่ ตรงข้ามเซเว่น ซอย75เข้ามาตรงเครื่องซักผ้าครับ ตรงข้ามข้างๆโลตัสเล็ก นี่ครับอ๋อ สุดยอดข้าว ดูไข่ครับ ไข่พริก อร่อยอร่อยครับไข่มา อร่อยครับ อร่อยข้าวผัดกะเพรา ยอดยอด นี่ครับ นี่ครับ
คือได้ของมาเดี๋ยวไม่โยน
นี่ครับผัดกะเพรา อยากให้เห็น อร่อยอร่อยนะครับ ผัดเข้าไปผัดกะเพราเต็มจานเลยครับ พร้อมไข่มะตอย อือหือ ยอด มีพริกด้วยครับ
ข้อสอบยากข้อสอบยากก็อย่าเอาข้อสอบยากคือความจำเป็น ข้อสอบง่ายก็หาเอา
สุดยอดอร่อยอร่อย
โง่เป็นครู
ธรรมศาสตร์ไม่มีกฎหมายไม่มีกฎ
นี่ครับ
แต่ว่าวิชาเอกวิชาอะไรก็ไม่รู้ กฎหมายมากกว่า
ก็วิชาเอกอังกฤษเอาข้อสอบคิวเกณฑ์มาสอบ
ก็ไม่ง่ายหรอ ที่คนเรียนธรรมศาสตร์ก็ไม่ได้หรอ มันก็เคยสอบมาแล้วอ่ะ
กูรู้เหตุผลแล้ว
ผัดกะเพราที่นี่ครับไม่ธรรมดานะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่ธรรมดา <laughs> รสชาติแบบว่าสุดยอดครับที่ว่ามีคนแนะนำมาครับ ใช่ ผมกินแล้วแบบสุดยอดแบบ มันไม่เหมือนผัดกะเพราทั่วไปนะครับนี่ครับ เขาจะมีความจัดจ้าน อร่อยแซ่บอยู่ในตัวนะครับมีไข่ดาวด้วยก็ ใครลองชิมก็อยู่ตรงข้าม โลตัส แล้วก็เซเว่นซอย75นะครับซอย75ครับผม อร่อยครับอร่อย
ทำหน้าไงแบบเอฟเฟกต์อ่ะ
ก็มีเด็กนักเรียนบอกมานะครับว่า
โพสว่า
ให้หมอหนุ่ม DJ Num มาลองกินข้าว ผัดกะเพราไข่ดาว อร่อยครับ ก็ตั้งด้นมาแถวๆอยู่ตลิ่งชันครับมาที่ ซอยจรัญสนิทวงศ์75มากินผัดกะเพรา ไข่ดาว ที่อร่อยแซ่บอร่อยอิ่มแน่นอนครับจานใหญ่ เนี่ยผมกินมานะครับค่อยๆกิน ผัดกะเพราพริก แซ่บๆเลยครับกินแล้วข้าวอร่อย อร่อยมากๆ นี่ครับ เขาก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับร้านป้าเขาอยู่อย่างนี้ครับผัดกะเพราคนก็จะมาเรื่อยๆครับนั่งกินนั่งอะไร นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศ นี่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับนี่ครับข้าวผัดกะเพรา นี่ร้านป้าเขาเลย
กูก็จำไม่ได้
นี่ครับเห็นแล้วผัดกะเพราแซ่บๆเลยครับก็เด็กนักเรียนที่เรียนอยู่แถวๆจรัญนี่ครับแนะนำให้ DJ Num หมอหนุ่มมาที่จรัญ75ซอย75ตรงข้ามเซเว่นแล้วก็ข้างๆโลตัสนะครับ จะมีเครื่องซักผ้าอยู่ก็เดินเข้ามาเลยครับจะเจอร้านป้าอาหารตามสั่งนี่ครับโพกหัวกัน2คนเนี่ย <laughs> เนี่ย โอ้อร่อยแซ่บๆเลยครับ รับรองอิ่มแน่นอนอิ่มแน่นอนนะครับเนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็ลองตามเข้ามากินดูครับครับผมขอบคุณครับพูดดังมากไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่า ธรรมดาผมจะพูดดังกว่านี้นะครับเนี่ย ครับลองดูครับลองดูครับ นี่ครับลองเข้ามาทานดูครับนี่ครับรับรองอิ่มแน่นอนครับผมทานเรื่อยๆครับได้เรื่อยๆมีน้ำบริการฟรีด้วยนะครับเห็นกระติกแล้วรอกระติกอร่อยๆผมพูดเบาๆนิดนึงครับเกรงใจ คนกินข้าวอยู่ครับ <laughs> เนี่ยเห็นไหมครับ บอกสถานที่ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับขอบคุณครับ ที่ผมมากินนี่ผัดกะเพรา มันผัดที่อื่นก็เหมือนกันหมดแต่ที่นี่ไม่ธรรมดาคือ รสชาติ กินไป ผมว่าไม่เหมือนที่อื่นเนาะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน กินแล้วรสชาติแซ่บจัดจ้าน กินยังไงก็ไม่เหมือนที่อื่นอ่ะพูดง่ายๆมันได้รสอรรถรสทั้งพริกทั้งผัดกะเพราทั้งหมูทั้งข้าว ข้าวคืออิ่ม อิ่ม ไม่รู้จะพูดบรรยายยังไงผมกิน เรื่อยๆนะธรรมดากินเร็วกว่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ ถือว่า อร่อย เกิน 1,000,000%ที่ว่า <laughs> แค่นี้แหละครับ มีน้ำบริการนะครับน้ำบริการฟรีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับน้ำบริการฟรีแล้วก็ <laughs> เขาจะโพกหัวสองคนนะครับ เนี่ยอร่อยแซ่บๆเลยครับ นี่น้ำบริการฟรีอยู่นี่ครับน้ำอร่อยๆบริการฟรีนะครับ หน้าเซเว่นครับมันก็จะมีที่จอดรถนะครับ แล้วก็ เดินเข้ามาเลยครับเราเจอร้านป้าครับร้านป้า นี่ร้านป้า เขาจะโพกหัวสองคนนะครับอร่อยอร่อยมากๆครับเยี่ยมๆครับครับผมอร่อยครับขออนุญาตถ่ายอร่อยแซ่บๆเลยครับรสชาติลองไม่เหมือนที่อื่นครับอร่อยมากๆแซ่บ ไข่ดาวนะไข่ดาวด้วยใช่ นักเรียนนักศึกษาบอกมาผมเดินทางมาจากตลิ่งชันนะครับก็เดินทางมากินดูอร่อยจริงอร่อยแซ่บ อิ่มแน่นอนผมว่าอิ่มแน่นอนครับโอเคครับขอบคุณครับดีเจนครับสวัสดีสวัสดีครับนี่ครับ นี่อร่อยอร่อยมากๆสุดยอดสุดยอดยกมือให้1,000,000%.